Waymo เกิดอะไรขึ้น
Waymo ของ Alphabet นะคะในขณะนี้เนี่ยได้ประกาศระงับการให้บริการในใจกลางของลอสแองเจลิสไปก่อนนะคะหลังจากที่เกิดเหตุผู้วางเพลิงในรถยนต์ของ
อืม
Waymo นะในระหว่างที่มีการประท้วงต้านสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรสหรัฐค่ะซึ่งบริษัท Waymo เขาก็ได้ประกาศนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์วุ่นวายระหว่างการชุมนุมต่อต้าน ไอ ซี อี ส่งผลให้รถของบริษัทจำนวน ห้า คันถูกวางเพลิงเสียหายซึ่งทางบริษัทก็ชี้แจงนะคะว่าการระงับให้บริการเนี่ยเป็นมาตรการเชิงป้องกันและไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าการประท้วงดังกล่าวมีเป้าหมายที่บริษัทโดยตรงโดยได้รับคำแนะนำจากกรมตำรวจนครลอสแองเจลิสในการถอนรถออกจากพื้นที่ชุมนุมอย่างไรก็ตามบริการของ Waymo ในพื้นที่อื่นของเมืองก็ยังคงดำเนินการตามปกติค่ะ
อืม คือปกติแล้วเนี่ยเราเรียกรถ Waymo คือเรียกอัตโนมัติจากสมาร์ทโฟนนะแล้วพอคราวนี้พอเรียกมาปุ๊บแล้วก็เอารถเขาไปเผาไงงั้นก็เลยต้องระงับการให้บริการก่อนนะที่ลอสแองเจลิสนะแต่ว่าที่รัฐอื่นยังให้บริการปกติค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมนี่แหละค่ะก็ต้องมีการเข้ามาจัดการนะอย่างทันควันนะคะในช่วงเวลาที่ไม่ปกติแบบนี้
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ